Hello everyone สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้นะคะลูกครูน้อยจะมาติวสอบในชั่วโมงเรียนวิชาภาษาอังกฤษให้นะคะลูกเกี่ยวกับ verb to be ที่เป็นประโยคปฏิเสธนะคะลูก เดี๋ยววันนี้เราจะมาฝึกเปลี่ยนจากประโยคบอกเล่าธรรมดามาเป็นประโยคปฏิเสธนะคะลูก ซึ่งเราจะต้องนำไปเขียนในข้อสอบนะคะ เด็กๆ พร้อมหรือยังคะ พร้อมแล้วเดี๋ยวเราจะไปดูพร้อมกันเลยค่ะ Verb to be นะคะประกอบด้วย is am are ซึ่งเรารู้จักอยู่แล้วใช่ไหมคะลูก ทีนี้เวลาเราจะนำไปใช้ให้เป็นประโยคปฏิเสธนะคะลูก is am และ are คำเหล่านี้นะคะจะบวก not เข้าไปนะคะลูก ซึ่งมีความหมายว่าไม่นะคะ ก็จะได้คำหมายว่า is not am not แล้วก็ are not นะคะลูก แต่เวลาเขาเขียนรูปย่อเขาก็จะเขียนว่า isn't นะคะ ถ้าเป็น am ก็จะเป็น am not นะคะ แล้วก็ are not ก็จะเป็น aren't นะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูรูปนะคะลูก เสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะไปดูว่าเวลาเขาเขียนในรูปประโยคเขียนอย่างไรนะคะ เดี๋ยวเด็กๆไปดูกันเลยค่ะ Example ตัวอย่างนะคะลูกเดี๋ยวเราจะมาดูก่อนนะคะว่าเขาทำอย่างไรนะคะ ประโยคแรกเป็นประโยคบอกเล่านะคะลูก He is in the garden. He is in the garden ก็คือ เขาอยู่ในสวนนะคะ แต่ถ้าเราจะปฏิเสธเราจะบวก not เข้าไปในประโยคนะคะ ยังไม่ย่อนะคะ ประโยคที่2นะคะ He is not in the garden. He is not in the garden. เขาไม่ได้อยู่ในสวนนะคะลูก แต่ถ้าเราเขียนในรูปย่อก็จะเขียนว่า He isn't in the garden. He isn't in the garden นะคะ อันนี้ง่ายๆนะคะลูก เราจะเลือกเขียนประโยคใดประโยคหนึ่งก็ได้นะคะลูก ต่อไปไปดูตัวอย่างที่2ค่ะ I am in the bedroom. I am in the bedroom. ฉันอยู่ในห้องนอน แต่ถ้าเราเขียนประโยคปฏิเสธนะคะลูก เราจะเขียนแบบเต็มก็ได้หรือย่อก็ได้ดังนี้นะคะ I am not in the bedroom. I am not in the bedroom หรือ am not in the bedroom หรือ am not in the bedroom นะคะ เวลาสอบนักเรียนเขียนได้ทั้งสองอันนะคะ ลูกให้เลือกเขียนอันใดอันหนึ่งนะคะ ลูกไม่ผิดนะคะ อันนี้ก็คือการเขียนประโยคปฏิเสธ am not จะไม่เหมือนเพื่อนนะคะลูก เวลาย่อเขาจะ apostrophe m แล้วก็ not ยังคงรูปนะคะ ถ้าเขียนรูปย่อนะคะ แต่ถ้าใครกลัวหลงก็สามารถเขียนรูปเดิมได้โดยไม่ต้องย่อก็ได้นะคะ ต่อไปเราจะไปดูตัวอย่างที่ 3 กันค่ะ They are in the kitchen. They are in the kitchen. พวกเขาอยู่ในครัวนะคะ ทีนี้เราจะมาดูรูปประโยคปฏิเสธทั้งสองแบบนะคะลูก They are not in the kitchen. They are not in the kitchen กับ They aren't in the kitchen. They aren't in the kitchen นะคะ ก็คือพวกเขาไม่ได้อยู่ในครัวนะคะ เวลาสอบนักเรียนสามารถเลือกเขียนแบบใดแบบหนึ่งก็ได้นะคะลูก เดี๋ยวคุณครูจะทำให้ดูว่า is am are ใช้กับ subject ตัวใดบ้างนะคะลูก แล้วก็แบบฝึกหัดวันนี้จะมีทั้งหมดกี่ข้อคะ 10 ข้อนะคะลูก ค่ะ ส่วนอันนี้ก็คือรูปแบบของ subject ที่นำไปใช้กับ verb to be ที่เราย่อแล้วนะคะลูก ก็จะเป็น he, she, it ใช้กับ isn't นะคะลูก I ใช้กับ I'm not นะคะลูก แล้วก็ you, we, they ใช้กับ aren't นะคะ เพราะฉะนั้นนักเรียนแยกให้ออกนะคะลูก เวลาลูกเขียนในรูปประโยคปฏิเสธนะคะ ลูกให้ดูดีๆนะคะต่อไปเดี๋ยวเราจะไปดูแบบฝึกหัดของเราทั้งหมด 10 ข้อนะคะลูกเดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ จงเปลี่ยนประโยคบอกเล่าเป็นประโยคปฏิเสธนะคะ เดี๋ยวเราจะไปดูว่ามีอะไรบ้างค่ะ ไปกันเลยค่ะ Number one, you are in the school. You are in the school. นะคะ นักเรียนก็เปลี่ยนประโยคนี้ให้เป็นประโยคปฏิเสธเองด้วยนะคะ แต่อย่าลืมนะคะลูกนักเรียนจะต้องเขียนโจทย์ทุกข้อด้วยนะคะลูก Number two, I am in the bath. I am in the bath. Number three, it is in the zoo. It is in the zoo. Number four, they are in the farm. They are in the farm. Number five, she is in the living room. She is in the living room. Number six, he is in the cinema. He is in the cinema. Number seven, we are in the classroom. We are in the classroom. Number eight, it is in the garage. It is in the garage. Number nine, I am in the toilet. I am in the toilet. And the last, number 10, she is in the library. She is in the library นะคะ แบบฝึกหัดทั้งหมดนี้นะคะ ลูกมีทั้งหมด 10 ข้อนะคะ ก่อนอื่นให้นักเรียนเขียนโจทย์ด้วยนะคะ ลูกแล้วค่อยเขียนคำตอบเป็นประโยคปฏิเสธนะคะ ลูกเด็กๆฝึกเขียนด้วยนะคะ ลูกเพราะว่าถ้าหากเจอในข้อสอบนักเรียนจะได้ทำเป็นนะคะ ลูกค่ะสำหรับวันนี้ครูน้อยก็มีแบบฝึกหัดมาฝากเพียงเท่านี้ค่ะลูกสำหรับวันนี้บ๊ายบาย see you again next time.